วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสงขลานะคะ มาทำกิจกรรม CSR กับเชฟรอนค่ะ ในโครงการ Chevron Increase รวมพลังคนสร้างพลังใจค่ะ กิจกรรม Chevron Increase เป็นการส่งเสริมและพัฒนาความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ ด้านกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ซึ่งเป็นการอบรมครูผู้สอนนะคะ ให้มีทักษะในการสอนเด็กๆ ให้เข้าใจวิทยาศาสตร์ได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่เราเดินทางมาถึงจังหวัดสงขลานะคะ เราก็ได้เดินทางไปที่โรงเรียนสงขลาวิทยาคมค่ะ เพื่อฟังรายละเอียดของโครงการนี้กันค่ะ
โอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้อำนวยการนะครับดรจำรัสฟองมณีนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนสงขลาวิทยาคมนะครับกล่าวต้อนรับคณะสื่อมวลชนทุกท่านครับเรียนเชิญครับ
กราบเรียนผู้จัดการ โปรแกรมนวัตกรรมทางการศึกษา คุณเกษราอมร พุทธิวร สื่อมวลชน คณะจากเชฟรอนทุกคนนะครับ วันนี้โรงเรียนมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ ได้มีโอกาสจัดกิจกรรม ที่เป็นประโยชน์แก่นักเรียน ก็ขอขอบคุณคณะจากเชฟรอน ครับผู้สื่อข่าว ที่ได้มาทำกิจกรรมนี้ ในการเรียนการสอนแบบ Inquiry นะครับ ก็เป็นกระบวนการเรียน ถือว่า เป็นนวัตกรรมหนึ่งนะครับของการเรียนรู้ หรือว่าเป็นการ ส่งเสริม การคิดของนักเรียนนะครับ ให้นักเรียนได้มี กระบวนการทาง วิทยาศาสตร์นะครับ ที่จะสืบเสาะหาความรู้โดยใช้วิธีการและขั้นตอนของ การสอน แบบ Inquiry นะครับ การเรียนการสอนแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนเป็นการการการสอนแบบหนึ่งแบบหนึ่งในการเรียนวิทยาศาสตร์นะครับ ที่เพิ่มทักษะให้แก่นักเรียนก็จำเป็นจะต้องเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวในการที่จะ ป้อนคำถามเด็กไปยังไงนะครับ ป้อนคำถามเด็กไปยังไง เพื่อจะให้เด็กได้คิดแล้วก็นำไปสู่คำตอบ ที่ต้องการนะครับ ก็ ทางโรงเรียนหลังจากได้ร่วมโครงการนี้แล้วนะครับ ก็ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนมาระยะหนึ่งนะครับ ซึ่ง ก็ถือว่า พอจะพอพอจะเป็น แบบอย่างนะครับ เป็นแบบอย่างให้ ให้แก่ผู้ที่มา รับข้อมูลนะครับ มารับข้อมูลที่จะนำไปใช้ในการวางแผนในการดำเนินการโครงการต่อไปนะครับ
โอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับทาง ผู้บริหารโครงการนะครับ มาแนะนำกันสักนิดนึงนะครับว่า แล้ว Inquiry Based เนี่ยทำไมเราถึงมี Inquiry Based เกิดขึ้นมานะครับสำหรับโครงการ Chevron Increase นี้ขึ้นนะครับผม
วันนี้ในนามของโครงการ Chevron Increase นะคะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ท่านสื่อมวลชนกรุณานะคะ ตื่นแต่เช้าแล้วก็มาร่วมกิจกรรมในวันนี้แล้วก็อยู่ด้วยจนถึง วันเสาร์นะคะก็ เราเรารู้สึกซาบซึ้งมากนะคะแล้วก็จริงๆแล้ว เรามีกิจกรรมในเช้าเนี่ย ก็ตั้งใจ ตั้งใจจริงๆที่อยากจะให้คณะสื่อมวลชนเนี่ย ได้มีประสบการณ์ด้วยตัวเอง อันนี้จะถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่สถาบันคีนันเนี่ย จัดกิจกรรมเพื่อให้ท่านโดยเฉพาะ ครั้งนี้ท่านจะเป็นผู้มีประสบการณ์ตรง กับการได้ผ่านกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ด้วยตัวเอง การปฏิรูปการศึกษาที่มีนักเรียนเป็นศูนย์กลาง การปฏิรูปการศึกษาที่ให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์เป็นอย่างไร เพื่อที่จะให้ท่านลองได้ดูว่าคำว่าสืบเสาะหาความรู้เนี่ยมันมีกระบวนการยังไงบ้างนะคะแล้วเมื่อเราคาดหวังว่าคุณครูจะต้องทำแบบนี้เนี่ย มันมีกระบวนการอะไร เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย จำลองอยากจะให้ท่านได้ใช้เวลาให้เต็มที่นะคะแล้วก็ใช้ช่วงแรกของวันนี้ลองได้สัมผัสว่า ถ้าเราจะเข้าไปเก็บว่าคุณครูใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้เนี่ย มันเริ่มตั้งแต่หนึ่งถึงจบเนี่ยยังไงบ้างโดยที่ท่านเป็นผู้เรียนด้วยตัวเองนะคะน้องๆจัดเตรียมกิจกรรมอุปกรณ์ไว้พร้อมแล้วค่ะเพื่อที่จะให้ท่านได้ ทำการทดลองด้วยกันค่ะเชิญเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปดูเด็กๆทำกิจกรรมกันนะคะ เรามีโอกาสได้ร่วมทำกิจกรรมด้วยค่ะ เป็นการทดสอบวิทยาศาสตร์ทางด้านอุณหภูมิของน้ำนะคะ เป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่าความหวังดีของน้ำค่ะ
ขออนุญาตคุณอำนวยครับรับอุปกรณ์เลย ใช้เวลาแปดนาทีในการทำกิจกรรมนี้ให้เสร็จนะครับข้อ ข้อสามข้อสี่ด้วย
เอามือจุ่มข้างบีกเกอร์ อันนี้เย็น
อันนี้เย็น
ใส่น้ำนิดนึงก็ได้ครับจะได้ไม่ลอยครับ
โอ้อันนี้อุ่นเนาะ
น้ำใส่น้ำนิดนึงได้ครับถูกต้องครับได้ครับได้ครับ
ลอยลอยยังได้อยู่ไหมคะเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
โอเค
อันนี้คือด่างทับทิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับหลายทีมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปนิดนึงครับนิดหน่อยนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ
ระนาบล่างล่างกับระนาบด้านบนจะเห็นว่ามันแตกต่างกันใช่ไหมครับ
อุณหภูมิปะคะแบบว่าถ้าร้อนจะอยู่ข้างล่าง
ใช่ไหม
ถ้าเย็นจะอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบน อันนี้อันนี้ก็คือเป็นผลกระทบจาก ดวงอาทิตย์ส่องลงมาบนผิวน้ำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
การไหลพากระแสน้ำอุ่นกระแสน้ำเย็นใช่ไหมครับถ้าพูดถึงมหาสมุทรเราจะกว้างใหญ่ไพศาลนี่จะเป็นยังไงนะครับ แล้วทีนี้มนุษย์เรานะครับได้ผลกระทบอย่างไรบ้างครับในการเกิดกระแสน้ำเย็นกระแสน้ำอุ่นประโยชน์มากที่สุดก็คือว่าการที่น้ำเย็นมันลอยขึ้นมานี่นะครับการที่น้ำเย็นมันลอยขึ้นมาเนี่ยมันก็เอานำพาพวกซากพืชซากสัตว์ที่ตายทับถมอยู่ใต้ก้นมหาสมุทรนี่ครับลอยขึ้นมาด้วยทำให้บริเวณนั้นมีอาหารนะครับพวกธาตุอาหารของสัตว์น้ำและบริเวณนั้นก็มีความชุกชุมของพวกสัตว์น้ำทำให้เราได้รับประโยชน์ในการทำการประมงเช่นแถวประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับแถวคูรีแบง นะครับผมก็ขออนุญาตจบการนะครับตรวจสอบสืบเสาะนะครับความหวังดีของสายน้ำให้กับเราณแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ